เด็กกำพร้าผู้ที่มีพรสวรรค์พิเศษ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Before I Wake ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 61 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของเจสและมาร์ค โดยทั้งสองได้สูญเสียลูกชายจากอุบัติเหตุจมน้ำมันเลยทำให้ทั้งคู่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิดมานานหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่งที่ทั้งสองตัดสินใจว่าจะรับเด็กกำพร้าไปเลี้ยง เพื่อเยียวยาจิตใจ และเพื่อแก้ไขเรื่องในอดีตที่ทั้งสองเคยทำผิดพลาดไป ในวันนั้นเจ้าหน้าที่เลยแนะนำโคดี้หรือเด็กชายวัย8 ขวบให้กับทั้งสอง โดยแม่ของโคดี้ได้เสียชีวิตไปตอนที่เขาอายุได้แค่3 ขวบ จากนั้นเธอจึงเล่าต่อว่าโคดี้เคยถูกอุปการะไปเลี้ยงดูแล้วถึง2 รอบ ซึ่งสองสามีภรรยาที่รับโคดี้ไปเลี้ยงรายล่าสุดก็ได้ทิ้งเขาไป และปล่อยให้โคดี้ต้องอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์เป็นเวลาเกือบ1 เดือน และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเลยทำให้โคดี้นอนไม่หลับและระวังตัวมากขึ้น โคดี้เป็นเด็กที่ฉลาดและสามารถเข้ากับคนได้ง่าย เจ้าหน้าที่เลยคิดว่าโคดี้ต้องเหมาะกับมาร์คและเจสแน่ และด้วยเหตุผลนี้ทั้งสองเลยตัดสินใจรับโคดี้ไปเลี้ยง โดยในวันแรกที่พวกเขาได้เจอกับโคดี้ทั้งสองก็ได้ให้การต้อนรับโคดี้เป็นอย่างดี เขาเป็นเด็กที่ชื่นชอบผีเสื้อมาก แถมโคดี้เองก็ดูท่าว่าจะเข้ากับทั้งสองคนได้ด้วย เจสกับมาร์คจึงมั่นใจทันทีว่าโคดี้ต้องเป็นเด็กที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตครอบครัวของพวกเขาได้ แต่ทว่าในคืนวันเดียวกัน หลังจากที่มาร์คและเจสส่งโคดี้เข้านอน จู่ๆโคดี้ก็ได้แอบเอาหนังสือผีเสื้อออกมาเปิดอ่านตลอดทั้งคืนราวกับว่าเขานั้นไม่ต้องการที่จะนอนหลับ จากนั้นก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมา หลังจากที่ทั้งสองพาโคดี้ไปส่งที่โรงเรียน ในขณะที่เจสกำลังเข้ามาจัดของในห้องของโคดี้อยู่นั้น เธอก็ได้บังเอิญไปเห็นกล่องที่อยู่ใต้เตียง โดยมันเป็นกล่องที่โคดี้นำติดตัวมา ซึ่งหลังจากที่เธอเปิดมันออก เจสก็ได้เจอกับหนังสือผีเสื้อ รวมถึงยาและเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ ที่มีฤทธิ์ในการช่วยไม่ให้นอนหลับ คืนวันนั้นเจสเลยตัดสินใจถามเรื่องนี้กับโคดี้ โคดี้เลยยอมรับกับเจสไปว่าเขาเนี่ยไม่อยากนอนหลับ เจสเลยพยายามปลอบใจโคดี้พร้อมบอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะ โคดี้เลยบอกว่ามีสิ มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขากลัวมันมาก นั่นคือแคนเกอร์แมน เขาชอบมาตอนผมหลับ แถมมันก็ยังกินคนได้ด้วย มันเคยกินแม่ผม โคดี้กล่าว เจสเลยคิดว่าเรื่องแคนเกอร์แมนที่โคดี้บอกมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันของโคดี้ก็ได้ เพราะในสมัยเด็ก เธอเองก็เคยกลัวแม่มด และคิดว่ามันมีตัวตนอยู่จริงเหมือนกัน เธอเลยพยายามอธิบายให้โคดี้ฟังว่าเขาไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว โดยหลังจากที่เจสพาโคดี้เข้านอนเสร็จ กลางดึกคืนนั้น ในขณะที่เธอและมาร์คกำลังดูทีวีอยู่ จู่ๆก็ได้มีฝูงผีเสื้อมากมายโผล่เข้ามาในบ้านของพวกเขา ทั้งคู่จึงเริ่มสงสัยว่าผีเสื้อพวกนั้นมันโผล่มาจากไหนกันแน่ โดยมาร์คได้นำแก้วน้ำมาจับผีเสื้อตัวหนึ่งเอาไว้ จากนั้นไม่นานผีเสื้อทั้งหมดก็ได้หายไป รวมถึงตัวที่มาร์คเพิ่งจับมาได้ด้วย จู่ๆพวกมันก็ได้หายไปแบบเฉยๆ คืนวันต่อมาโคดี้ได้มองไปเห็นภาพถ่ายครอบครัวของมาร์คและเจสที่แขวนอยู่บนกำแพง เขาเลยถามว่าเด็กในภาพนี่เป็นใคร มาร์คเลยอธิบายว่าเด็กคนนั้นชื่อว่าชอนและเป็นลูกชายของพวกเขาเอง โคดี้เลยถามว่าแล้วชอนอยู่ไหน เจสจึงบอกว่าตอนนี้ชอนเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้ว ซึ่งแม่ของโคดี้ก็เช่นกัน กลางดึกคืนนั้น โคดี้ได้พยายามฝืนไม่ให้ตัวเองนอนหลับ แต่เนื่องจากว่าเจสนั้นได้นำยารวมถึงเครื่องดื่มชูกำลังของโคดี้ไป มันเลยทำให้เขาทนต่อความง่วงไม่ไหว และได้เผลอหลับไป จากนั้นก็ตัดมาที่มาร์คและเจส ในเวลาเดียวกัน จู่ๆทั้งคู่ก็ได้มองไปเห็นชอน หรือลูกชายที่ตายไปเมื่อนานมาแล้วของพวกเขา เจสแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ว่าเธอเนี่ยจะได้เจอกับลูกอีกครั้ง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เธอต้องการมาตลอด ทั้งสองได้พยายามเข้าไปสัมผัสตัวของชอน เพื่อเช็คดูว่ามันไม่ใช่ภาพหลอน ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ใช่ภาพหลอนนะครับ เจสจึงได้ดึงตัวชอนเข้าไปกอดด้วยความดีใจ แต่แล้วไม่นานชอนเนี่ยก็ได้หายตัวไปต่อหน้าของพวกเขา ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่นั้น พวกเขาทั้งคู่ก็ได้มองไปเห็นโคดี้ที่เพิ่งจะตื่นและเดินลงมา โดยโคดี้ได้กล่าวขอโทษทั้งสอง ก่อนที่เขาจะเดินไปหยิบเครื่องดื่มชูกำลังไปกินที่ห้อง ซึ่งในคืนนั้นทั้งสองเนี่ยก็มั่นใจว่าพวกเขาไม่ได้เห็นภาพหลอนไปเอง เช้าวันรุ่งขึ้น โคดี้จึงได้กล่าวขอโทษทั้งสองเรื่องฝันของเขาที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ซึ่งทั้งเจสและมาร์กเนี่ยก็ไม่เข้าใจ ในเวลาต่อมาหลังจากที่โคดี้ไปโรงเรียน มาร์กจึงได้ไปเจอหนังสือผีเสื้อของโคดี้และเริ่มปะติดปะต่อเรื่องทุกอย่างขึ้นมาได้ และได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับเจส โดยทั้งคู่เนี่ยรู้แล้วครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันอาจจะเป็นฝีมือของโคดี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝูงผีเสื้อที่พวกเขาเห็น หรือแม้แต่เรื่องของชอน เย็นวันนั้นเจสเลยอยากทดสอบ โดยเธอได้นำวิดีโอของชอนมาเปิดให้โคดี้ดู เพื่อที่เขาจะได้เก็บเรื่องนี้ไปฝัน โดยหลังจากที่เจสพาโคดี้ไปเข้านอน กลางดึกคืนนั้น จู่ๆก็ได้มีฝูงผีเสื้อที่มีไฟระยิบระยับมากมายโผล่เข้ามาในบ้านของพวกเขา จากนั้นมาร์คและเจสก็ได้เจอกับชอนอีกครั้ง ซึ่งเจสเนี่ยก็ดูจะมีความสุขมากที่ได้เจอกับลูกชายของเธออีกครั้ง ในเวลาเดียวกันก็ได้มีฝูงผีเสื้อนับสิบบินมารวมตัวกันที่หน้าห้องของโคดี้ โดยผีเสื้อพวกนั้นได้กลายร่างเป็นแคนเกอร์แมนหรือเจ้าสิ่งที่โคดี้หวาดกลัวมาตลอด และได้เข้าไปกระซิบข้างหูของโคดี้ว่ามันเนี่ยจะอยู่กับเขาตลอดไป มันเลยทำให้โคดี้สะดุ้งตื่นขึ้นมา และทำให้ชอนได้หายไปต่อหน้าของเจสอีกครั้ง วันต่อมาหลังจากที่โคดี้กลับจากโรงเรียน เขาและมาร์กก็ได้มองไปเห็นภาพถ่ายของชอนที่ถูกติดไว้ทั่วทั้งบ้าน ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของเจสนั่นเอง โดยเธอต้องการจะให้โคดี้ฝันถึงชอน เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้เจอกับลูกชายของเธออีกครั้ง กลางดึกคืนนั้น โคดี้จึงได้แอบนำลูกอมมากิน เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไม่เผลอนอนหลับไปอีก และไม่นานมาร์กจึงได้ขอคุยกับเจส โดยเขาเนี่ยดูออกว่าเจสเนี่ยอยากเจอกับชอนอีกครั้ง และเขาก็รู้สึกไม่โอเคมากๆ ที่เจสเหมือนจะหลอกใช้โคดี้เพื่อความต้องการของตัวเอง แต่เจสเนี่ยก็ไม่ฟัง เพราะเธอคิดว่าโคดี้จะสามารถเข้ามารักษาบาดแผลในใจของเธอได้ ในคืนนั้นทั้งสองเนี่ยจึงเริ่มมีปากเสียงกัน ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่โคดี้กำลังจะไปโรงเรียน จู่ๆก็ได้มีเด็กเกเรคนหนึ่ง เดินเข้ามาแกล้งปัดขวดโหลผีเสื้อของโคดี้จนตกแตก เขาจึงได้ผลักเด็กเกเรคนนั้นจนล้มลง ในตอนบ่าย โคดี้พยายามหยิกตัวเองเพื่อฝืนไม่ให้ตัวเองเผลอหลับในขณะเรียน คุณครูที่เห็นจึงเรียกโคดี้เข้าไปคุย พร้อมบอกว่าถ้าเขาง่วงนอนจนทนไม่ไหว ก็สามารถไปนอนที่ห้องพยาบาลได้ แต่โคดี้นี่ก็ไม่กล้าไป เพราะข้างนอกมันดันมีไอ้เด็กเกเรรอกระทืบโคดี้อยู่ โคดี้จึงขอนอนในห้องเรียนแทน ซึ่งพอคุยกันเสร็จ คุณครูจึงได้ปล่อยให้โคดี้นอนอยู่ในห้องตามลำพัง จากนั้นโคดี้จึงได้กลับไปที่โต๊ะ โดยเขาพยายามฝืนทนต่อความง่วงนอนได้ไม่นาน และสุดท้ายโคดี้เนี่ยก็ได้เผลอหลับไป เด็กเกเรที่เห็นแบบนั้นจึงได้แอบเข้ามาในห้อง และพยายามที่จะเข้ามาแกล้งโคดี้ แต่แล้วจู่ๆเขาเนี่ยก็ได้มองไปเห็นแคงเกอร์แมนที่กำลังจ้องมองมาที่เขาจากด้านหลัง จากนั้นมันก็ได้วิ่งเข้ามากินเด็กเกเรอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งในเวลาเดียวกันก็ได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เธอจึงได้กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว จนทำให้โคดี้สะดุ้งตื่น ซึ่งพอโคดี้ตื่นขึ้นมาเด็กเกเรคนนั้นก็ได้หายตัวไปซะแล้ว และพอตกเย็นตำรวจจึงได้มาตามหาตัวเด็กเกเรที่หายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อตอนกลางวัน ซึ่งพอตกดึกโคดี้จึงแอบนำผงกาแฟมาชงใส่น้ำดื่ม เพื่อที่เขานั้นจะได้ไม่เผลอหลับไปเหมือนตอนกลางวัน ส่วนเจสเธอเนี่ยก็ไม่ยอมนอนหลับเช่นกัน เจสได้เฝ้ารอให้ถึงตอนที่โคดี้หลับ เพื่อหวังว่าในคืนนั้น เธอจะได้เจอกับชอนหรือลูกชายของเธออีกครั้ง และเมื่อพอตกดึกในขณะที่โคดี้กำลังอ่านหนังสืออยู่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากใต้เตียง ซึ่งพอโคดี้ลองมองลงไป เขาเนี่ยก็ได้เจอกับเด็กเกเรที่โผล่มาจับขาของโคดี้และพยายามจะลากตัวโคดี้เข้าไปยังใต้เตียง โคดี้เนี่ยจึงรู้ตัวทันทีครับ ว่าตอนนี้เขาเนี่ยกำลังฝันอยู่ โคดี้จึงพยายามตะโกนเพื่อให้เขารู้สึกตัวสักที และไม่นานเจสที่ได้ยินเสียงจึงได้รีบเข้ามาช่วยโคดี้ทันที ก่อนที่ภาพความฝันทั้งหมดจะได้หายไป เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่โคดี้และมาร์กกลับจากไปซื้อของ ทั้งสองก็ได้พบตำรวจที่ได้มาหาพวกเขาที่หน้าบ้าน เพื่อสืบเรื่องของเด็กเกเรที่หายตัวไป เย็นวันนั้นเจสที่ต้องการเจอชอนหรือลูกชายของเธออีกครั้ง เธอจึงแอบนำยานอนหลับมาผสมกับนม แล้วนำมันไปให้โคดี้ดื่ม ซึ่งหลังจากที่โคดี้ดื่มมันเข้าไป ในเวลาต่อมาโคดี้จึงเริ่มง่วงนอน มาร์คจึงได้พาเขาไปเข้านอน ก่อนที่เขานั้นจะได้ลงไปคุยกับเจสที่ชั้นล่าง โดยหลังจากที่มาร์คคุยกับเจสได้ไม่นาน จู่ๆทั้งสองก็ได้มองไปเห็นชอนที่ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง ดูเหมือนว่าตอนนี้โคดี้เนี่ยจะหลับไปแล้วนะครับ เจสเลยพยายามจะเข้าไปคุยกับลูกชายของเธอ แต่แล้วชอนก็ได้พ่นน้ำสีดำออกมาใส่เธอ จากนั้นก็ได้มีแมลงโผล่มาจากปากของชอน มาร์คที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งเข้าไปปลุกโคดี้ทันที แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามปลุกโคดี้ให้ตื่นสักแค่ไหน โคดี้เนี่ยก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาสักที และในเวลาเดียวกันแคนเกอร์แมนก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าของเจส เธอจึงรีบวิ่งขึ้นไปหามาร์คและบอกว่าโคดี้เนี่ยจะปลุกไม่ตื่นสักพัก เนื่องจากฤทธิ์ยานอนหลับที่เธอแอบใส่ให้เขาดื่ม โดยแคนเกอร์แมนได้พังประตูเพื่อเข้ามาจัดการพวกเขาทั้งสอง มาร์คจึงได้เข้าไปถ่วงเวลาไว้ให้ พร้อมบอกให้เจสรีบหนีไปซะ มันจึงได้กลืนกินร่างของมาร์คเข้าไปทั้งเป็น เจสที่พยายามจะเข้าไปช่วยและถูกมันทำร้ายจนหมดสติไป ซึ่งพอเจสฟื้นขึ้นมาอีกที เธอเนี่ยก็ได้เห็นโคดี้ที่พยายามโทรไปแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ ในเวลาต่อมาหลังจากที่ตำรวจมาถึงบ้าน พวกเขาก็ได้ตรวจพบยานอนหลับที่เจสใส่ลงในแก้วของโคดี้ พวกเขาจึงขอนำตัวโคดี้กลับไปที่สถานสงเคราะห์และลงความเห็นว่าเจสไม่เหมาะที่จะรับเลี้ยงโคดี้เป็นลูกบุญธรรม จากนั้นวันต่อมาเจสจึงเดินทางไปหานาตาลี หรือเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์ตอนต้นเรื่อง เพื่อขอคุยกับโคดี้เรื่องความฝันที่เกิดขึ้นเมื่อวาน แต่เธอเนี่ยก็ช่วยอะไรเจสไม่ได้ ซึ่งในตอนนั้นเองเจสก็ได้มองไปเห็นแฟ้มประวัติของโคดี้ เธอจึงแอบนำมันติดตัวมาด้วย โดยหลังจากที่เธอเปิดดูแฟ้มประวัติของโคดี้ เจสก็ได้ไปเจอกับข้อมูลของสองสามีภรรยารายแรกที่เคยรับโคดี้ไปเลี้ยงเมื่อนานมาแล้ว โดยตัวภรรยาได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ส่วนสามีก็ถูกจับเข้าโรงพยาบาลจิตเวช เจสจึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลจิตเวชทันที เพื่อขอเข้าพบวีแลนหรือพ่อเลี้ยงคนก่อนของโคดี้ ซึ่งพอมาถึงเจสจึงได้ถามวีแลนเรื่องโคดี้ วีแลนเลยเล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่โคดี้ฝันจะกลายเป็นความจริง ในบางครั้งมันจะเป็นความฝันที่มหัศจรรย์และสวยงาม แต่บางครั้งมันก็กลับตรงกันข้าม เช่นเดียวกับฝันร้าย มันทั้งอันตรายและอาจฆ่าคนได้ เจสเลยถามว่าเธอจะได้สามีของเธอกลับมาไหม แต่วีแลนเนี่ยก็ไม่รู้ จากนั้นวีแลนจึงเริ่มเล่าถึงตอนที่เขาและภรรยารับโคดี้มาเลี้ยง ซึ่งในวันแรกวีแลนกับภรรยาเนี่ยต่างประหลาดใจกับความฝันของโคดี้ที่พวกเขาได้เห็น จนกระทั่งวันหนึ่งที่ภรรยาของเขาเริ่มป่วย โคดี้จึงเริ่มไม่สบายใจและเก็บเรื่องพวกนั้นไปคิด จากนั้นฝันร้ายของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น กลางดึกคืนหนึ่ง วีแลนได้ตื่นขึ้นมากลางดึก และพบว่ามีปีศาจกำลังกลืนกินร่างภรรยาของเขา ซึ่งพอวีแลนรู้สึกตัวอีกที ภรรยาของเขาก็ได้หายตัวไปซะแล้ว วีแลนเนี่ยจึงรู้ทันทีครับว่ามันคือฝีมือของโคดี้ จากนั้นเขาจึงเริ่มนำภาพถ่ายของภรรยาออกมาให้โคดี้ดู เพื่อหวังว่าโคดี้เนี่ยจะสามารถทำให้เขาได้เจอกับภรรยาอีกครั้ง แต่ทว่ามันกลับไม่เป็นไปอย่างที่วีแลนคิด เพราะเนื่องจากว่าโคดี้ยังเป็นเด็ก เขาเลยยังไม่สามารถจำรายละเอียดต่างๆของผู้ใหญ่ได้ เพราะงั้นเขาจึงไม่สามารถสร้างภรรยาของวีแลนขึ้นมาได้ มันเป็นเพียงแค่ร่างกายที่ดูไร้ชีวิตชีวาราวกับคนที่ไม่มีชีวิต จากนั้นความเกลียดชังทั้งหมดจึงเริ่มก่อตัวขึ้นมาในใจของวีแลน กลางดึกคืนหนึ่ง เขาพยายามจะเข้ามาสังหารโคดี้ในขณะหลับ แต่ทว่าสุดท้ายวีแลนเนี่ยก็ตัดใจทำไม่ลง เพราะเขาใจไม่แข็งพอ วีแลนเลยบอกกับเจสว่าไม่แน่เจสเนี่ยอาจทำสำเร็จก็ได้ สังหารโคดี้ซะ เพราะมันคือทางเดียวที่จะสามารถจบเรื่องทุกอย่างได้ แต่เจสเนี่ยก็ทำไม่ลง ต่อมาเธอจึงเริ่มตามสืบเรื่องแม่ของโคดี้จนสุดท้ายเธอเนี่ยก็ได้รู้ที่อยู่ของโรงพยาบาลที่โคดี้เกิด เช้าวันต่อมาเจสเลยตัดสินใจเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเพื่อขอข้อมูลเรื่องแม่ของโคดี้ จากนั้นเธอเนี่ยจึงได้รู้ครับว่าก่อนที่แม่ของโคดี้จะเสียชีวิตเธอได้ฝากของบางอย่างเอาไว้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เจสจึงทำเรื่องขอนำของพวกนั้นกลับไป โดยของที่แม่ของโคดี้ฝากไว้จะประกอบไปด้วยตุ๊กตาผีเสื้อตัวหนึ่งและสมุดไดอารี่ของแม่โคดี้ บ่ายวันนั้นเจสจึงได้อ่านไดอารี่ที่จดบันทึกเรื่องราวทั้งหมดของแม่โคดี้ ซึ่งพอตกดึกเจสจึงได้แอบเข้าไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กเพื่อตามหาตัวโคดี้ โดยหลังจากที่เธอมาถึงเธอเนี่ยก็ได้เจอกับฝูงผีเสื้อมากมาย เจสเนี่ยจึงรู้ทันทีครับว่าตอนนี้โคดี้น่าจะกำลังฝันอยู่เธอเลยตัดสินใจเดินตามผีเสื้อพวกนั้นไป จนกระทั่งไปเจอกับนาตาลีหรือเจ้าหน้าที่ตอนต้นเรื่องที่ถูกจับไว้ในรังดักแด้ของผีเสื้อ จากนั้นเจสจึงพยายามตามหาตัวโคดี้เธอได้มองไปเห็นภาพหลอนของชอนที่กำลังจมน้ำอยู่ในอ่างรวมถึงภาพหลอนของเจสที่พยายามจะเปลี่ยนให้โคดี้กลายเป็นชอน เปรียบเสมือนเจสที่อยากเลี้ยงดูโคดี้เพียงเพราะเธอเนี่ยต้องการเจอชอนอีกครั้ง และไม่นานเธอเนี่ยก็ได้เจอตัวโคดี้ครับแต่แล้วแคนเกอร์แมนก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าของเธอ โดยมันได้พยายามจะเข้ามาจัดการเจสเธอจึงรีบนำตุ๊กตาผีเสื้อออกมา ซึ่งทันทีที่แคนเกอร์แมนเห็นมันจู่ๆร่างของมันก็ได้หยุดนิ่ง จากนั้นเจสจึงได้เข้าไปกอดมัน และไม่นานร่างกายของแคนเกอร์แมนก็ได้กลายเป็นโคดี้และได้หายไป เจสจึงได้เข้าไปพาโคดี้ตัวจริงที่นอนอยู่ในห้องออกมา จากนั้นความฝันของโคดี้ก็เริ่มหายไปเจ้าหน้าที่ถูกปล่อยตัวจากลังไหมที่ถูกจับไว้ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอเนี่ยจึงเชื่อเรื่องความฝันที่เจสเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วครับเธอจึงยอมปล่อยให้เจสนำตัวโคดี้กลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นเจสจึงนำไดอารี่แม่ของโคดี้ออกมาให้เขาอ่านมันเลยทำให้โคดี้ได้รู้ความจริงครับว่าตอนที่โคดี้เกิดเขาเนี่ยได้เกิดมาพร้อมพลังวิเศษซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็รักโคดี้มากจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอป่วยเป็นโรคมะเร็งและได้รู้ว่าตัวเองอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน จากนั้นแม่ของโคดี้จึงเริ่มต่อสู้กับโรคมะเร็งจนร่างกายของเธอเนี่ยเริ่มซูบผอมและเมื่ออาการป่วยของเธอเริ่มแย่ลงคนของทางการจึงจำเป็นต้องหาพ่อแม่บุญธรรมคนใหม่เพื่อมาเลี้ยงดูโคดี้แทน ซึ่งในวาระสุดท้ายของเธอพวกเขาจึงได้พาตัวโคดี้ไปเจอกับแม่ของเขาเป็นครั้งสุดท้ายโดยร่างกายรวมถึงรูปร่างหน้าตาของเธอเนี่ยดูเปลี่ยนไปมากจนโคดี้แทบจำแม่ของตัวเองไม่ได้เลย และคำพูดสุดท้ายที่เธอได้บอกกับโคดี้คือเธอเนี่ยจะอยู่กับเขาตลอดไป และเมื่อโคดี้โตขึ้นเขาจึงลืมเลือนอดีตเหล่านั้นและบอกกับทุกคนว่าแคนเกอร์แมนกินแม่ของเขาเข้าไป ซึ่งแคนเกอร์แมนที่ว่าก็คือโรคมะเร็งนั่นเอง มะเร็งได้กัดกินร่างแม่ของโคดี้จนเสียชีวิต โคดี้จึงได้สร้างแคนเกอร์แมนขึ้นมาจากความกลัวในอดีตของเขา จนกลายเป็นปีศาจที่ไล่กลืนกินทุกคนเช่นกัน เจสได้กล่าวขอโทษโคดี้ที่เธอใช้เขามาแทนชอนหรือลูกชายของเธอที่ตายไป และสัญญากับโคดี้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว และเมื่อโคดี้รู้ความจริงทั้งหมด เขาเนี่ยจึงเริ่มเข้าใจ รวมถึงเรื่องแคนเกอร์แมนที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาจากความกลัวของตัวเองอีกด้วย และนับจากนั้นเป็นต้นมา เจสจึงได้เลี้ยงดูโคดี้เป็นอย่างดี เธอได้เล่านิทานก่อนนอนให้โคดี้ฟังทุกวัน เพื่อที่โคดี้จะไม่กลับไปฝันร้ายอีก และหวังว่าโคดี้นั้นจะสามารถควบคุมพลังความฝันของเขาได้ในสักวัน และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 6.2 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 66% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 47% ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ